โดยมุมส่วนตัวเนี่ยจริงถ้าเกิดเราไปดูย้อนหลังสัก10ปีเนี่ยมันเป็นช่วงที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนที่บอกว่าดอกเบี้ยตัว funding cost เนี่ยมันอยู่ที่สูง
อืม
นะครับแล้วตอนนี้มันเพิ่งกลับมาอยู่ที่ระดับ
ครับ
5% กลุ่ม Healthcare เนี่ยจริงๆแล้วถ้าเกิดพูดโดยรวมภาพที่นักลงทุน ติดหูกันหรือว่ารู้สึกกันเนี่ยจะเป็นลักษณะของ defensive แต่จริงๆแล้วไส้ในของ sub sector ของ Healthcare มันยังมีความพิเศษของมันอย่างหนึ่งคือมันมีความเป็น growth โดยไส้ใน คือพวกกลุ่ม biotech นะครับหรือว่าพวก health tech ข้างในในที่มาเครื่องมือการแพทย์อะไรที่เป็นเทคโนโลยีใหม่เนี่ยประกอบเข้าไปด้วยซึ่งตรงนี้เรามองว่าเป็น component ที่ลงตัวที่บอกว่าคนอยากจะหาอะไรที่เป็น defensive พร้อมกับที่จะหาโอกาสในการลงทุนที่มี growth ในกลุ่ม นักลงทุนเนี่ยในช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยจะเน้นก็อะไรที่เป็นเน้น tech ไปเลย semiconductor ไปเลยหรืออะไรที่เป็น thematic ที่ tech จ๋าๆไปเลยเนี่ยอยากจะให้มองหันกลับมาหรือปรับพอร์ตอะไรที่เป็น
อืม
defensive เพิ่มมากขึ้นนิดนึงเพื่อ
อืม
balance พอร์ตแล้วแต่มันก็ยังสามารถ capture growth ที่จะเกิดขึ้นได้ในอนาคตไปด้วย ถ้าเกิดเราไปดูตัวเลขมาการลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยในครั้งสองครั้งแรกเนี่ยอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่อาจจะมีการตลาด volatile เพราะอะไรคือ นักลงทุนสถาบันหรือนักลงทุนหลายๆหลายพฤติกรรมหรือว่าวิธีการ strategy เนี่ยอาจจะมีการ rotation
อืม
จากไอ้ตัวกลุ่ม growth หนักๆหรือว่าอะไรที่ price เนี่ยมัน overshoot ไปแล้วเนี่ยก็จะถูก rotation มาหาอะไรที่เป็นพวก value stock บ้างหรือว่าในกลุ่มที่เป็น
อืม
defensive บ้างหรืออะไรที่ไม่ได้ relate หรือได้ผลประโยชน์จากการลดอัตราดอกเบี้ยอันนี้ก็จะเป็นพฤติกรรมที่น่าจะเกิดขึ้นอย่างเช่นในสิ่งที่กลุ่มที่ related กับตัวดอกเบี้ยเยอะๆหรือว่าตัว income เยอะๆอย่างในกลุ่มของตัว property ก็อาจจะได้ประโยชน์ไปหรือแม้กระทั่งกลุ่ม defensive ที่ในกลุ่มของพวก healthcare ก็ได้ประโยชน์ไปหรือแม้กระทั่ง sub sector ที่บอกว่าต้องการดีมีการ leverage เยอะๆกู้เยอะๆถ้าเกิดตัว funding cost ลดลงก็จะเป็นประโยชน์กับเขาเนี่ยในกลุ่ม biotech หรือว่าพวก small cap อะไรพวกนี้ก็จะอาจจะได้รับผลประโยชน์
อืม
เพิ่มขึ้นและธีมมันจะถูกการ rotation ที่เกิดขึ้นในปีหลังครึ่งปีหลังนะครับหรืออาจจะเกิดก่อนตั้งแต่กลางปี
น่าสนใจมากครับผมขออนุญาตถามตรงเรื่อง Sector Rotation นี้อีกหนึ่งครั้งครับเพราะว่าเราจำได้ว่าในช่วงที่ แรกๆครับคุณชัดคือ ตอนที่เราเห็นตลาดหุ้น peak ตอนที่เกิดอัด QE ขึ้นไปในตอนปี 2022 ใช่ไหมครับ ตอนนั้นที่ตลาดหุ้นสหรัฐ peak เนี่ย ช่วงแรกเราก็เริ่มเห็นเงินเนี่ย rotate ออกจากกลุ่ม growth กลุ่ม tech ตรงนี้นะครับ เงินไหลออกมาเข้าไปอยู่ในฝั่ง defensive หรืออะไรอย่างนี้มากขึ้นนะครับ ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ดอกเบี้ยขึ้น แต่คราวนี้คุณชัดเหมือนจะบอกว่าตอนนี้ดอกเบี้ยมันเหมือน peak แล้ว แต่ทำไมมันยังจะเกิด sector rotation ที่ทำให้เงินไหลจากกลุ่ม tech เข้ามาถึง defensive แล้วก็เข้าไปถึง biotech หรือว่า healthcare นี่คุณชัดว่านี่อีกเหรอครับ คือ rotation ของครั้งนั้นกับครั้งนี้มันต่างกันยังไงครับ ในเมื่อวันนี้สภาพดอกเบี้ยมันค่อนข้างจะต่างกันครับ
คือจริงๆเราต้องคือในโดยมุมส่วนตัวเนี่ยจริงถ้าเกิดเราไปดูย้อนหลังสัก10ปีเนี่ยมันเป็นช่วงที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนที่บอกว่าดอกเบี้ยตัว funding cost เนี่ยมันอยู่ที่สูง
อืม
นะครับ
ครับ
แล้วตอนนี้มันเพิ่งกลับมาอยู่ที่ระดับ 5% ซึ่งถามว่ามันมากกว่าค่าเฉลี่ยถ้าเกิดเราตัดช่วง10ปีนี้ที่ผ่านไปเนี่ยค่าเฉลี่ยโอเคสิ่งหนึ่งที่ทุกคนเคยบอกกันไว้ว่าสิ่งที่จะรับได้คือประมาณสัก 2-4% ตอนนี้โอเคมันอาจจะมากกว่า average นิดนึงนะครับแต่ว่าถ้าเกิดบอกว่าเทรนด์ในการปรับลดดอกเบี้ยเข้ามาสู่ normal ปกติเนี่ยการทำธุรกิจเนี่ยมันก็ยังคงไปได้นะครับแต่ว่า
อืม
สิ่งหนึ่งที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมีการมีมุมมองหรือว่าการให้ valuation หรือว่า strategy ที่ต่างกันไปเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยบางคนบอกว่าไอ้ตัว easy money เนี่ยเพราะมีการกู้หรือว่าไปทำโปรเจกต์อะไรต่างๆเพราะว่า funding cost เนี่ยมันถูกมากแล้วจนที่ผ่านมามัน suffer ถ้าเกิดดอกเบี้ยมันปรับตัวขึ้นไปแรงตอนนี้เรากำลังกลับเข้ามาสู่ normal ปกติแล้วเรายังไม่คิดว่าดอกเบี้ยจะกลับเข้าไปศูนย์เหมือนช่วง10ปีที่ผ่านมาที่เป็น easy money แบบนั้นอีกแต่แค่ว่ามันจะอยู่ในแค่ช่วง
ครับ
normal ฉะนั้นธุรกิจที่จะกลับไปเป็นเหมือนเดิมเนี่ยถ้าเกิดเราตัดช่วง10ปีที่ rally ด้วย easy money เงินเยอะๆเนี่ยกลุ่ม defensive เนี่ยที่ทุกคนจะแบบพึ่งพาได้แล้วทุกคนมองเห็นแล้วว่ามันจะไปได้และยังมันเป็นธีมที่ sector rotation เนี่ยคือกลุ่ม ตัว healthcare และ property ที่น่าจะกลับมานะครับ
อืม
ที่ได้ประโยชน์
โอเคแสดงว่าคุณชัดบอกจริงแล้วการ rotate ครั้งนี้ต่างกับเมื่อ2ปีก่อนนะครับอย่างแรกเลย
ครับ
โอเคแล้วถ้าเกิดมันกลับมาที่Defensive Property Healthcare ต่างๆเหล่านี้ครับคือเรามี timing ไงครับคุณชัดขออนุญาตขยายความให้เพื่อนฟังทราบนิดนึงครับว่าเราจะมีการ monitor การ rotate ครั้งนี้ได้ยังไงครับ
คือที่แน่ๆเลยสมมติอย่างกลุ่ม global REIT ใช่ไหมครับคือโดยปกติแล้วเนี่ยมันนักลงทุนกลุ่มหนึ่งก็อาจจะเล่น play บน yield ใช่ไหมคือตอนนี้ yield เนี่ยที่ตัวพวกกลุ่ม REIT ที่จะได้เนี่ยที่ deliver dividend ออกมาเนี่ยสมมติบอกยกตัวอย่างอยู่ใน US REIT เนี่ยผมเข้าใจว่าอยู่ประมาณสัก 5% ไม่เกินนี้ทีนี้มันก็ถูก compare มาแล้วว่าถ้าเกิดเขาไปฝาก money market เฉยๆก็อาจจะอยู่แค่ 5% เหมือนกัน
อืม
ถูกไหมครับก็คือมันไม่มีความจำเป็นนะมันถูกกดดันมาโดยตลอดก่อนหน้านี้ในปีที่แล้วแต่เราจะเห็นสัญญาณว่าตั้งแต่ปลายปีที่แล้วเนี่ยถ้าเกิดไปเทียบกับตัวดอกเบี้ยในตลาดรองเนี่ยใน 10 year US Treasury เนี่ยเวลาดอกเบี้ยมันปรับตัวลดลงเนี่ย เราจะเห็นได้ว่ากลุ่ม property เนี่ยมัน shoot up ขึ้น กลุ่ม healthcare มันค่อยๆ realize อะไรค่อยๆปรับขึ้นมาในบางคนที่เกิดกังวลมองว่า สิ่งที่เขาถือ position อยู่มันแพง over value ไปแล้วเนี่ยก็จะถูกตัว rotation ไปหาอะไรที่เป็น defensive แล้วก็ยังไม่แพง แต่ก็ยังคงมี growth อยู่อันนี้คือเป็น
อืม
เหตุผลที่เรามองว่า2 sector เนี้ยมันน่าจะได้รับผลประโยชน์แล้วถ้าเกิด timing ไหนก็คือเป็นครึ่งปีหลังที่ในมุมวิวของทาง KTAM เนี่ยเรามองว่า
อืม
น่าจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยโดยดอกเบี้ยนโยบายของสหรัฐเนี่ยในครึ่งปีหลังปีนี้ ก็อาจจะเป็น timing ที่ทยอยเข้าไปสะสม หรือว่าเริ่มลงทุนหรือปรับ rotation ที่ออกมาจากอะไรที่ growth stock มาก ๆ หรือว่าอะไรที่เล่น expectation ที่ สูงจนเกินไปที่ทุกคนคาดหวังว่าจะมีตัวกำไรที่เกิดขึ้น แล้วถ้าเกิดมัน miss expectation มานิดเดียวเนี่ยจริง ๆ แต่เขายังคงกำไรอยู่เนี่ยแต่ว่าไม่ได้เป็นที่ตามตลาดคาดหวังเนี่ยมันจะถูก
ครับ
take profit ได้แรงและเร็ว
อืม
ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นมุมมองอะไรที่ทุกคนพยายามที่จะ rotation ไปหาของอะไรที่ valuation ที่สมเหตุสมผล แล้วก็อะไรที่เป็น defensive stock เพิ่มมากขึ้นนะครับ
ครับซึ่งในถ้าอย่างที่คุณชัดว่าจริงครึ่งปีหลังเกิดการลดดอกเบี้ยแล้วก็เงินก็จะ rotate ออกมาเนี่ยคุณไป defensive คุณชัดให้2 sector ที่พูดเมื่อกี้คือ property กับ healthcare ถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคproperty เนี่ยผมว่าตรงไปตรงมาเราคุยกันเยอะแล้วนะครับแต่ถามก่อนว่าใน2 sector นี้ทาง KTAM และคุณชัดมองว่า sector ไหนเนี่ยถ้า rotate มาจริงเนี่ยมี upside เยอะกว่ากันครับ
คือตอนนี้เรายังคง มองไปที่ Healthcare มากกว่า อันนี้อาจจะพูดถึงตัวกองทุนของทาง
อืม
KTAM ด้วยนะครับ เพราะว่ามันอาจจะมีการผสมของตัวในกลุ่มของจริงๆแล้วในกลุ่ม Healthcare พูดโดยรวมก่อนแล้วกันว่า
ครับ
มันมีลักษณะที่เป็นทั้ง defensive และเป็นทั้ง growth ถามว่าอะไรคือ defensive คือพวก healthcare service healthcare แบบที่เป็นพวก pharma ที่เป็นยา หรือว่าที่จะเป็น gearing เพื่อพวก high beta พวก growth ไปเลย ก็คืออาจจะเป็นพวก
ครับ
biotech ซึ่งอันนี้มันผสมผสานกันอยู่ภายใน แต่ถ้าเกิดบอกว่าถามว่า defensive จริง ๆ เลย ก็คือเป็นพวก healthcare service หรือว่าขยับขึ้นมาก็จะเป็นพวก
อืม
pharma พวกบริษัทยา ซึ่งอันนี้ก็อาจจะไม่ได้มีความอะไรที่เป็น aggressive มากนัก แต่ว่าก็มี story ที่จะเล่นต่อไปเรื่อยรวมถึง ถ้าเกิด aggressive มากที่สุดก็จะเป็นพวก biotech หรือว่าพวก health tech พวกนั้นไปเลย ซึ่งมันก็จะมีการผสมผสานอยู่ภายใน sector ของ healthcare อยู่พอสมควรนะครับ
โอเคถ้างั้นผมขอเจาะนิดนึงครับถ้างั้นถ้าผมสนใจ ในกลุ่ม Healthcare นะครับแล้วผมรู้ว่ามันจะมีการ rotate จริงๆเนี้ยครับสรุปแล้วผมต้องไปเข้า Health ที่มันเป็นฝั่ง defensive หรือเป็นฝั่งgrowth หรือฝั่ง biotech นะครับคุณชัดโทษทีครับขออนุญาตถาม
คือจริงๆ ตอนนี้ด้วย story หรือว่าเราเห็นในพฤติกรรมของตลาดเนี่ยถ้าเกิดเราไปเจาะดูเนี่ยปัจจัยหนึ่งเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกลุ่มยา pharma เนี่ยหรือพวก biotech เนี่ย มันถูกกดดันมาโดยตลอดจากตัว FDA หรือว่าคนที่อนุญาต approve อย. ของทางสหรัฐเนี่ยเพราะก่อนหน้านี้ 3-4 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันถูกโฟกัสไปที่การ approve ยาหรือว่าวัคซีนอะไรที่ related กับตัวโควิดเป็นหลัก ทีนี้เนี่ยเราจะเห็นได้ว่ายาประเภทอื่นเนี่ยแทบจะไม่ได้ถูก approve ออกมาเลยหรือน้อยมากๆ มันจะมีแค่เริ่มมีสัญญาณดีขึ้นในปีที่แล้วที่บอกว่าการ approve ยาอื่นๆเนี่ย มันเริ่มเป็นตัวเลขที่ใกล้เคียงก่อนช่วงที่เกิดโควิด แล้วก็มีตัวยาอะไรใหม่ๆเนี่ยที่ออกมาในตลาดเพิ่มมากขึ้น แล้วพวกบริษัทยาเนี่ยก็เริ่มที่จะทำ ธุรกิจหรือว่ามี story อะไรพวกนี้กลับเพิ่มขึ้นมามากขึ้น แล้วก็ได้รับความสนใจ โดยเฉพาะในกลุ่มยกตัวอย่าง ซึ่งตอนนี้ ในตลาดต่างประเทศหรือว่าที่มีคนพูดถึงเนี่ยตัวยาที่เพิ่งได้ approve มาเมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ยเป็นยาที่ทางอย.ของสหรัฐเนี่ย approve มาในรอบหลาย ๆ ปีเลย แล้วก็เป็นจุดที่น่าสนใจคือยาลดความอ้วน ซึ่งพอพูดไปอย่างนี้บางคนอาจจะบอกเฮ้ยมันก็ไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่ แต่อันนี้เนี่ยมันเหมือนกับผลที่เขา approve ยาตัวนี้ออกมาเนี่ย มันสามารถ efficient พอสมควรลดน้ำหนัก แล้วมันไม่ได้แค่ส่งผลของการลดน้ำหนักให้กับคนที่มี ผิดปกติของตัวน้ำหนักแค่นั้น มันส่งสะท้อนไปถึงสามารถ ลดคอเลสเตอรอลหรือว่าน้ำตาล ในเลือดของผู้ป่วยอ่ะซึ่งอันเนี้ยมันผ่านการ test ของอย.แล้วทุกคนเนี่ยเหมือนกับ เริ่มมีการคาดหวังกับยาตัวนี้มากๆ ซึ่งมี research paper เลยของนักวิเคราะห์อะไรหลายๆคนบอกว่าอุตสาหกรรมของยาแล้วโดยเฉพาะตัว sector เนี่ยว่ายาของตัวเนี่ยลดความอ้วนเนี่ยที่ไปเอฟเฟกกับตัว พฤติกรรมหรือโรคอื่นๆเนี่ยซึ่งมันจะลดลงเนี่ย ตลาดนี้มันใหญ่มากๆประมาณ 90,000 กว่าล้านเหรียญซึ่งเป็นเพียงแค่ช่วงเริ่มต้นเนี่ยมันจะเอฟเฟกกับ หลาย ๆ อย่างที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ซึ่งอันนี้มันจะเป็น story ที่จะเกิดขึ้นกับตัวกลุ่ม pharma หรือตัว healthcare ได้ดีอ่ะอันนี้ที่เราเห็นกันชัดเจนนะครับ
ได้เลยครับผมอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นกับกลุ่ม Healthcare เลยอาจจะขออนุญาตมีคำถามได้เลยนะคุณชัดแล้ว ถ้าได้ฟังอะไรเงี้ยถ้าเกิดผมสนใจเนี่ยครับ ในกลุ่มนี้เผื่อถ้าเราไม่เคยลงทุน มาก่อนเลยเงี้ยครับเราจะมีวิธีลงทุนในการกลุ่ม Healthcare ได้เมื่อกี้คุณชัดเหมือนแตะว่า ในกองทุนของ KTB ก็มีกองทุน Healthcare ซึ่งไม่รู้ว่ามันผสมประสานสัดส่วนไม่ว่าจะเป็น sector ในส่วน Healthcare หรือว่าในส่วนของ Defensive หรือ Growth นี้มันมีความเหมาะสมอยู่แล้วไหมครับแนะนำในการลงทุนอย่างนั้นหรือว่าเราควรจะไปเลือก sector กันเองยังไงครับ
คือทาง KTAM เนี่ยจะมีกองทุน Healthcare คือตัว K-Tam Healthcare Fund นะครับ แล้วก็ โดย strategy ของกองทุนนี้จะโดยเป็นเน้นลงทุนในกองทุนรวมหลักนะครับ ชื่อของ Janus ที่เป็น Healthcare Fund นะครับ ก็คือด้วย strategy ของเขาเนี่ย เขาจะลงทุนมีการ balance ภายในพอร์ตเนี่ยอยู่ประมาณสักแบ่งออกเป็น 3 ส่วน คือจะลงทุนในกลุ่ม Biotech เนี่ยประมาณสัก 1 ใน 3 Pharma 1 ใน 3 แล้วก็พวก Health Service อีกไอตัว Defensive อะไรต่างๆนี่อีก 1 ใน 3 โดยที่เขาจะมีการลงทุนแบบ Active เลือกหุ้น โดยที่จะ balance ในตัว Sub Sector เนี่ยให้เท่าๆกัน ซึ่งตรงนี้มันจะเป็นการ balance พอดีอย่างที่บอกไปตอนต้นว่ากลุ่ม Healthcare เนี่ยจริง ๆ แล้ว ถ้าเกิดพูดโดยรวมอะภาพที่นักลงทุน ติดหูกันหรือว่ารู้สึกกันเนี่ยจะเป็นลักษณะของ defensive แต่จริงๆแล้วไส้ในของ sub sector ของ healthcare มันยังมีความพิเศษของมันอย่างหนึ่งคือมันมีความเป็นมี growth โดยไส้ใน บางตัวหรือว่าลักษณะของธุรกิจก็คือพวกกลุ่ม biotech นะครับหรือว่าพวก health tech ข้างในในที่มาเครื่องมือการแพทย์อะไรที่เป็นเทคโนโลยีใหม่เนี่ยประกอบเข้าไปด้วย ซึ่งตรงนี้เรามองว่าเป็น component ที่ลงตัวที่บอกว่าคนอยากจะหาอะไรที่เป็น defensive พร้อมกับที่จะหาโอกาสในการลงทุนที่มี growth ในกลุ่มของการลงทุนในหุ้นที่มีกึ่งกึ่งเทคโนโลยีแต่โฟกัสไปที่เกี่ยวกับการแพทย์ก็จะรับผลประโยชน์ไปด้วย
อืม
ซึ่งตรงนี้เรามองว่า นักลงทุนเนี่ยในช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยจะเน้นก็อะไรที่เป็นเน้น tech ไปเลย เซมิคอนดักเตอร์ไปเลย หรืออะไรที่เป็น thematic ที่ tech จ๋าๆไปเลยเนี่ยอยากจะให้มองหันกลับมาหรือปรับพอร์ตอะไรที่เป็น
อืม
defensive เพิ่มมากขึ้นนิดนึงเพื่อ
อืม
balance พอร์ตแล้วแต่มันก็ยังสามารถ capture growth ที่จะเกิดขึ้นได้ในอนาคตไปด้วยนะครับ
เหมือนกับเป็นทางเลือกที่เหมาะที่มีแบบมีทั้งสองอาวุธใช่ไหมครับมีทั้งโล่มีทั้งดาบนะคือมันก็มี growth ในตัวมันเองแล้วก็ในธุรกิจของมันแต่ในขณะเดียวกันมันก็ถือว่าเป็น defensive ด้วยใช่ไหมครับแล้วก็ในกองทุน
ใช่
K-TAM ก็ยิ่งผสมผสานทั้งสองทั้งดาบทั้งโล่เข้ามาในจุดเดียวใช่ไหมครับคุณนี้ครับคุณชัด
ใช่ครับ
อืม โอเคงั้นผมต้องถามต่อแล้วว่า ในการลงทุน Healthcare เนี่ยแล้ว growth นะครับคุณชัดเมื่อกี้คุณชัดพูดถึงด้านเทคโนโลยีเป็นส่วนใหญ่แล้วว่ามันมีเทคโนโลยีใหม่ๆอะไรเข้ามาบ้างเนี่ยแต่ในขณะเดียวกันนี่ผมเห็น คุณอากิระก็ถามว่าเออหุ้นปัจจัย4เนี่ยมันก็ดีนะพวก Healthcare อย่างเงี้ยอะไรเงี้ยผมเลยอยากถามว่าจริงแล้ว growth มันมาจากเราโฟกัสที่ฝั่งเทคโนโลยีอย่างเดียวหรือจริงๆแล้วด้วยเทรนด์ที่คนน่ะหันมาสนใจเรื่องสุขภาพมากขึ้นหรือสนใจเรื่องการบำรุงรักษาร่างกายมากขึ้นก็เป็นตัวดัน ในฝั่ง sector นี้นะครับมันมาจากฝั่ง tech หรือมาจากฝั่ง demand ของคนมากกว่ากันครับ
มีตัวฝั่ง demand ก่อนแล้วกันนะครับ คือฝั่ง demand เนี่ยมีแน่ๆ
ครับ
เพราะว่า ถ้าเกิดเราไปดูฝั่งโดยเฉพาะในกลุ่มประเทศยุโรปหรือทางฝั่งสหรัฐเองเนี่ย เราจะเห็นได้ว่ามันมีธีมหนึ่งที่คนพูดถึงว่าสังคมผู้สูงวัย หรือว่าการต้องการดูแลทางด้านสุขภาพเยอะมากขึ้น ทีนี้ตัวกลุ่มของการรักษาในกลุ่มของ healthcare เนี่ย มันจะมีธุรกิจที่เกี่ยวกับว่าคือในต่างประเทศเนี่ยศูนย์ดูแลสุขภาพ หรือว่าผู้สูงวัยที่เกิดขึ้น เราจะเห็นได้ว่าค่าใช้จ่ายหรือว่าตัว expense ตรงนี้เนี่ย cost ตรงนี้เนี่ย คนที่จะเข้าไปรับบริการเนี่ยมันปรับตัวเพิ่มขึ้นทุกปี ซึ่งตรงนี้ถามว่ามันมีความจำเป็นหรือมี demand ไหม อันนี้อย่างที่เราบอกว่าเรากำลังโดยเฉพาะในฝั่ง developed market เนี่ย มันเข้าสู่ตัวสังคมผู้สูงวัย แล้วกลุ่มนี้เนี่ยก็ต้องมี demand มีคนจำนวนกลุ่มนี้เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ในอนาคตอย่างน้อยอีก 5 ปี 10 ปีเนี่ยเราเห็นแน่ๆ แล้วกลุ่มนี้จะต้องการ service พวกนี้เพิ่มขึ้นตาม demand ของกลุ่มประชากรที่ เพิ่มขึ้นของผู้สูงวัยเพิ่มขึ้นเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าอัตราการเข้ารับบริการที่อยู่ใน
อืม
research paper ที่เจอเนี่ยและในหลาย ๆ ของทางโบรกเกอร์เมืองนอกเราจะเห็นชัดเจนเลยว่า ค่า Service Healthcare เนี่ยตัว Service เนี่ยมันปรับตัวเพิ่มขึ้น เรื่อย ๆ ซึ่งตรงนี้มันเป็นรายได้ revenue ที่ให้เข้ากับบริษัทเหล่านั้น แต่บางคน ถ้าเกิดพูดในด้านศีลธรรมบางคนก็จะมองโอ้โหและอีกหน่อยคนจะมีตังไปรักษาอะไรได้ไหมนะครับอันนี้พูดโดยรวมแล้วกันว่าอันนี้มันคือ
<chuckles> ครับ
revenue หรือว่าตัวกำไรของพวกบริษัทเหล่านี้เนี่ย health service เนี่ยเขาได้รับเพิ่มมากขึ้น
อืม
รวมถึงตัว demand เนี่ย นอกจากในกลุ่มของการเข้าไปรักษาหรือว่าการดูแลสุขภาพเนี่ยมันเป็นเทรนด์ชัดเจนแล้วก็สังคมผู้สูงวัยชัดเจนแล้วเนี่ยจริงๆ
อืม
demand อย่างที่ยกตัวอย่างยา ที่บอกไปก่อนหน้านี้เนี่ย มันมี demand ที่เขาคือกลุ่ม biotech หรือกลุ่ม tech อีกขาหนึ่งเนี่ยเขาพยายามเซิร์ฟอยู่แล้วว่าเขารู้แล้วว่ามันมี demand ผู้ป่วยลักษณะป่วยแบบไหนหรือว่าแม้กระทั่งไม่ป่วยเป็นแค่ยาที่ต้องการที่จะไปบำรุงรักษาเพื่อไม่ให้เกิดโรคในอนาคตจริงๆไอยาที่บอกไปตอนต้นเนี่ย บางครั้งเนี่ยมันไม่ได้เพื่อต้องการไปรักษาโรคแต่คือเพื่อป้องกันและทำไปเนี่ยเพื่อไม่ให้เกิดโรคในอนาคตจริงๆมันเหมือนกับมันมี case study เหมือนกันว่า เขามียาหรือว่าการบริโภคหรือการแนะนำเนี่ยสำหรับคนที่เป็นโรคไตหรืออะไรพวกนี้เนี่ยที่กินเค็มหรืออะไรเงี้ยในสหรัฐปรากฏกันว่ามันมียาหรือวิธีการรักษาที่ดีมากๆจนได้พิสูจออกมาแล้วเหมือนกันเนี่ยกลับกลายเป็นว่าบริษัทนั้นน่ะขึ้นเยอะมากเลยหุ้นบริษัทนั้นขึ้นเยอะมากแต่บริษัทที่ทำเป็นศูนย์ให้ฟอกไตอ่ะปรับตัวลดลงเยอะมากเลยเพราะทุกคนเขา
อืม
expect แล้วว่ายาเนี่ย มันจะมาฆ่าอีกธุรกิจหนึ่งในกลุ่ม sector
ทำให้คนเข้าไปรักษาน้อยลงใช่ไหมครับอืมไปฟ้องน้อยลง
ใช่คือราคาหุ้นนะที่ไปการฟอกไตเนี่ยปรับตัวลดลงกว่า 30% เลยในช่วงเวลาสั้นๆเพราะตรงนี้ยาตัวนี้มันพิสูจออกมาแล้วว่ามันสามารถ
อืม
success rate เนี่ยมันกี่เปอร์เซ็นต์แล้วผ่านอย.ของสหรัฐมาแล้วเนี่ยซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่เกิดขึ้นในตลาดหลังจากที่อย.
อืม
FDA ของทางสหรัฐเนี่ย approve ยาอะไรเหล่านี้หลังจากที่ติดประเด็นของตัวโควิดที่ไปโฟกัสตรงนั้นแล้วตอนนี้ เริ่มกลับมาพิจารณาและมีการ test ที่รวดเร็วขึ้นหรือว่าพยายามที่จะผลักดันระยะพวกนี้ออกมาในตลาดซึ่งเราจะเห็นได้ว่า movement ต่อไปตรงนี้เนี่ยก็จะมีลักษณะของในกลุ่ม Healthcare หรือ Pharma เยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ
โอเค ถ้าอย่างนั้นผมถามในผมเห็นแล้วเมื่อกี้มันมีความเสี่ยง2ส่วนนะคุณชัดเหมือนกับว่า ในฝั่งหนึ่งยาที่มี approve และมี breakthrough เนี่ยไอ้ฝั่งที่มันเป็นเหมือนฝั่ง growth biotech เนี่ยมันก็จะโตไป แต่กลับกันมันก็เลยจะมีความเสี่ยงกับ traditional healthcare ถ้าเป็นกลุ่มแบบพวก โรงพยาบาลหรือว่าเมื่อกี้ที่คุณชัดบอกกลุ่มฟอกไตเนี่ยมันก็จะมีทำให้ demand ของนั้นลดลง เพราะฉะนั้นอยากถามกับพิธีกรของ K-Tam Healthcare นะครับว่าถ้ามันมี development breakthrough ต่างๆในเทคโนโลยีของ healthcare จริงๆเนี่ย ทางมันกองทุน K-Tam นี่ balance ไงครับไม่ได้มีหุ้นฝั่งที่เป็น traditional มากเลยไหมครับที่จะโดน disrupt หรือยังไงครับหรือมีการ balance ในพอร์ตของ K-Tam ยังไงครับตรงนี้
กองทุนของทาง KTAM ที่ Master Fund บริหารอยู่เนี่ยจะเป็นลักษณะของ
ครับ
Active Fund ซึ่งอันนี้เนี่ยคือไว้ใจได้ว่าสมมติถ้าเกิดเป็น Passive เนี่ยถ้าเกิดเราบอกว่าเราไปโฟกัสตาม Market Cap เนี่ย Constraint อยู่กับ บริษัทใดบริษัทหนึ่งที่กิน Market Share แล้วเราไม่แล้วเกิดถูก disrupt ไปเนี่ยก็ยังคงต้องถืออยู่
อืม
แต่ของเราเนี่ยเป็น Active Fund ซึ่ง ตัว Fund Manager เนี่ยรวมถึงฝ่าย Research ของทาง Janus เนี่ย ชื่อกองทุนเนี่ย Janus Life Science นะครับก็คือเขาจะมีทีมที่เป็นเกี่ยวกับแพทย์หรือว่าเกี่ยวกับ Biotech เนี่ยที่ไม่ได้เป็นคนที่รู้แค่เฉพาะของกลุ่ม Finance หรือว่าเป็นแค่การลงทุนเท่านั้นเขาจะมีทีม Research หรือว่าทีมที่ Support เนี่ย ที่เป็นรู้หรือจบเกี่ยวกับทางด้านแพทย์เข้ามาเป็นส่วนประกอบด้วย ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้เรารู้สึกมั่นใจได้ว่าโอเคทีมที่บริหารการเงิน หรือว่าการลงทุนในหุ้น Healthcare เนี่ยไม่ใช่แค่ดูงบการเงินอย่างเดียวนะ ต้องรู้จักเทรนด์ของภาคอุตสาหกรรมทางการแพทย์ biotech ด้วย ว่าอะไรจะได้ประโยชน์อะไรจะถูก disrupt ซึ่งอันนี้เราก็รู้สึกว่ามั่นใจในทีมการบริหาร หรือว่าวิธีการจัดทีม หรือว่าการมีทีมวิเคราะห์ research ตรงนี้ด้วยนะครับ
โอเค ชัดเจนในมุมนี้นะครับ ถึงการ balance แล้วก็การ manage port ตรงนี้ว่ามีการ active manage ตลอดเวลา ถ้าอย่างนั้นผมถามเลยครับว่า แล้วความเสี่ยงในการลงทุนหุ้นกลุ่ม Healthcare ตรงนี้ มันมีอะไรบ้างครับคุณชัด ผมยกตัวอย่างอย่างเช่น ถ้ามันเกิด recession จริง ๆ ตรงนี้ ยามันเป็นปัจจัย 4 ที่ หรือว่าอะไรต่างๆ ไม่ได้ทำให้ในขาลงจริงถ้าตลาดหุ้นมันเกิด อันตรายขึ้นมาอย่างเงี้ยอย่างน้อยคือกลุ่มนี้ใช่ไหมครับที่จะยังยืนอยู่ได้ หรือจริงๆไม่ใช่หรือยังไงครับ ขอทราบความเสี่ยง
ครับ
ของ sector นี้ครับ
โอเค ความเสี่ยงแรกถ้าเกิดพูดถึงภาพรวมถ้าเกิดตลาดเกิด recession ขึ้นมา ถามว่ากลุ่มนี้จะได้โดนกระทบไปด้วยมากน้อยแค่ไหน พูดจริงก็คือ คงได้กระทบไปด้วย เพราะถ้าเกิดภาพรวมเกิด global recession ขึ้นมา เราคงหนีไม่พ้น เพราะว่านักลงทุนทั่วโลกอย่างภาพที่เราเคยเห็นสิ่งหนึ่งแรก ๆ ที่เขาจะทำก็คือเขาคงขายทุก asset class ถ้าเกิดมันเกิด crisis หรือเกิด recession ในกลุ่ม ตัวที่อะไร related กันเนี่ยก็คงถูก sell off ขึ้นมา ในช่วงแรก แต่ในระยะยาวเรายังคงเชื่อว่าในกลุ่ม healthcare ก็น่าจะดีต่อไปได้ เพราะมันมี recurring หรือว่าไอตัวรายได้ที่สม่ำเสมอว่ามันเป็นปัจจัยสี่ ความเสี่ยงถัดมาก็คือแน่นอน โดยเฉพาะในกลุ่ม healthcare เนี่ย บริษัทยาหรือว่าการ approve มาตรฐานอะไรต่างๆเนี่ย มันถูกกำหนดจากตัว FDA หรือว่าตัวอย.ของทางสหรัฐหรือในสหภาพยุโรปที่เป็นตัวกำหนดพอสมควร ความเสี่ยงอีกอันหนึ่งที่เรามักจะเห็นเนี่ยหรือว่าสิ่งที่เคยเกิดขึ้นเนี่ยก็คือ มีการปรับเปลี่ยนมาตรฐานของการอนุมัติ ตัวยาหรือว่าคุณภาพของการรักษาอะไรต่างๆ ใหม่ ๆ ขึ้นมาเนี่ย แล้วถ้าเกิดบริษัทใดบริษัทหนึ่งเนี่ยถูกถอดออกมา หรือว่ามีความเข้มข้นขึ้นมาต้องปรับมาตรฐานใหม่เนี่ยก็จะมีผลกระทบ รวมอีกอันหนึ่งคืออาจจะเป็นเรื่อง politics ที่จะมากระทบของตัวอย่างตัวทางสหรัฐเนี่ย เราจะเคยได้ยินไอตัว Obama Healthcare ที่มีการ subsidize หรือว่าการช่วยเหลือในกลุ่ม Healthcare อะไรเนี่ยถ้าเกิดมันมีการเปลี่ยน policy หรือมาตรการการ subsidize หรือว่าการช่วยเหลือของยาหรือแม้กระทั่งตัว สิทธิบัตรอายุที่เคยให้กับผู้คิดค้นยาเนี่ยลดลงอันนี้ก็จะมีผลกระทบกับเป็นความเสี่ยงหนึ่งของพวกในกลุ่ม Healthcare นี่คือความเสี่ยงหลักๆในสิ่งที่ผมเคยเห็นแล้วกันว่า สมมติถ้าเกิดมันมีอะไร regulation change ขึ้นมา หรือว่ากฎหมายที่เปลี่ยนแปลงขึ้นมาเนี่ยก็จะมีผลกระทบกับตัว Healthcare Pharma Sector Biotech พวกนี้ที่เกิดขึ้นนะครับ
ได้ครับ วันนี้เรารู้ถึงโอกาสและความเสี่ยงของกลุ่ม Healthcare แล้วนะครับ ก็ถ้าผู้ฟังสามารถลองไปศึกษาต่อแล้วก็นำข้อมูลที่คุณชัดเนี่ยลองไป ศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับ แล้วก็ยังไงถ้าสนใจในกลุ่มนี้นะครับ คุณชัดก็บอกแล้วว่าใครสนใจกองทุนที่ Active Manage นะครับ ก็อย่าลืมไปลองดูนะครับ กองทุน K-Tam Healthcare Fund นะครับ ตรงนี้นะครับ เอาละครับขอบคุณมากครับคุณชัดครับในส่วนของข้อแนะนำตรงนี้ผมขออนุญาตกลับมาที่ ภาพตลาดโดยรวมต่อนะครับ เพราะเมื่อกี้เราคุยยาวไปเลยโหคุยเรื่อง FED ลดดอกเบี้ย แล้วเลยยาวไปถึงตัว Healthcare ที่อาจจะมาเป็น defensive ที่ช่วยในช่วงครึ่งหลังได้นะครับ นี่ก็เป็นโอกาสแล้ว